และตอนนี้ครับเราก็ถึงบ้านของน้องใหม่ผู้โชคดีเราเรียบร้อยแล้วน้องออนครับอันอันนี้คือคือบอกก่อน
อุ๊ย
ที่มาตอนนี้คือไม่ใช่บ้านที่แบบเคยถ่ายนู่นอันนั้นจะเป็นบ้านแบบเคยนอน
เคยนอน
นะว่าเป็นบ้านได้ตอนตอนสมัยแบบ
เด็
วัยรุ่นกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนแต่ตอนนี้เป็นโกดัง
กๆเป็นโกดัง
ก็เลยแบบโอเคเราจะมานอนนี่กันเพราะว่าบ้านตอนเนี้ยมันสบายเกินมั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 นหรูเกินไงมันมีครบทุกอย่าง
ไม่ไม่ไม่กูไม่ให้พวกมึงไปนอนบ้านกู
ก็วันนี้จะมานอนที่นี่กันผมยังไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรไหมก็เข้าไป
ใช่ แต่ว่าพี่ไม่ได้มาแบบนานมากแล้วคือมาตั้งแต่ตอนเด็กๆคือแบบ
แบบบอกแบบบอก
เออแบบคิ้วๆเด็กๆแบบ
สมัยยังไม่ทำจมูกครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
อยู่ ใช่ มึง
เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ
เฮ้ย เอาลง
สมัย หน้าบ้านก็มี ที่จอดรถแบบอุ้ยจอดได้หลายคันครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นที่จอดอย่างนี้เป็นหลังคา ถ้าอัดดีๆน่าจะมีหกเจ็ดคันได้
เออตรงเนี้ยแล้วก็นี่นะคะสวน สวนคุณแม่
นี่ต้นกล้วยบอก
ใช่ต้นกล้วยต้นกล้วย
โอเคโอเคไม่ไม่แค่อยากลองอยากรู้ว่าพี่โบเขาเตะได้ไงตอนนี้เราเริ่มออกกำลังกายแล้วไง
เอาไปแล้วกล้วยเหรอ
คือคือคืออยากรู้ว่าตอนนี้ความแข็งแรงเราเราเป็นแค่ไหนเข้ามาตรงนี้ครับเข้ามานิดนึงหน้าบ้านเราเจอนี่นี่คืออะไรวะออน
น่าจะเป็นห้องพัก
ออนบ้านมึงเลี้ยงช้างเหรอวะ
อันนี้เอาไว้ปลูกต้นไม้อันนี้เอาไว้แบบเพาะชำ
อ๋อโอเคแล้วนี่คืออะไร
เออ อันนี้เป็นห้องห้องห้องพักของคนงาน
ของคนงาน อ่าโอเคเข้ามาก็ตรงนี้ก็เป็นเอ่อก็อาจจะไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโกดังแล้วใช่ไหมก็จะมีพวกเป็นไม้บ้านออนทำทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์นี่ไงโรงงานเฟอร์นิเจอร์
Built-in
ติดต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาถ้ามีคอนเทนต์ที่ต้องสร้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาสร้างที่นี่ดีกว่า
เฮ้ยดี
ถามใคร
บ้านคือทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เหรอ
บ้านคือทำ built-in สร้างแล้วก็เอาไปติดตั้งที่บ้านลูกค้า
เออ
ทำไม
เอาจริงๆว่านอนได้เลยนะนั่นน่ะแบบโต๊ะอะ
เอาไปดิ ไปดิ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับนอนบ้านพี่ออนนะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นธุรกิจที่บ้านแต่ว่าของพี่พี่รับผิดชอบ
ของพี่ชาย
คือคือไม่ได้แบบ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร คนคนงานคนงาน
ชัวร์เนาะ
ชัวร์ชัวร์ไม่มีไม่มีไม่มี
ชัวร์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 
ชัวร์เนาะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ชัวร์
ถ้าไม่ใช่ก็เป็นตัว <laughs> แต่แต่ก็คืออันเนี้ยบางคนยังไม่รู้ก็คือออนมีพี่อันนี้คือเป็นของที่บ้านเลยแล้วก็พี่รับจบหมด
รับจบ
มึงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่ยุ่งอะไรเลยคือให้เลย
จริงๆแล้วประธานบริษัทตัวจริงคือกู
เอามาเวนี่เลย
มามาฟอร์ม
ไปเวแอคเลยไปเวแอค
มาฟอร์มละครคุณธรรมอีกแล้วนะ
หน้าที่ออนคือเท่าที่ผมรู้นะไม่รู้ว่าทำยังไงแต่ว่า จะเอาแบบเนี้ย
ใช่
ทำให้หน่อย
ใช่
อะไรประมาณนี้
หน้าที่ออนคือส่งรูปไป เอาแบบเนี้ยตรงเนี้ยแบบนี้
นี่ บ้านต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้น โซนข้างนอกก็อย่างงี้ครับไม่มีอะไรมากก็เอาง่ายโกดังมันคือโกดังทุกคนเราก็ไม่ไม่ยุ่งดีกว่าเพราะมันมีเรื่องเรื่องงานด้วยนะครับกลัวกลัวทำทำแบบผลงานเขาพังเราไปข้างในกันดีกว่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นอะไร
เดี๋ยว
อันนี้คือห้องทำงาน
เดี๋ยว
เข้าไปเข้าไปได้ปะ
ได้ดิ
เออเออขอไปยุ่งหน่อยชอบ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 เสือกเย
เย้้ไม่ธรรมดาว่ะ
ขอดูอันนี้ดูได้ไหม
ดูได้ดูได้
ก็อันนี้ก็จะเป็นสมุดแบบสมมติอยากได้เนี่ยอะอยากได้ตู้ อยากได้ตู้แบบไหนเราก็มาเลือกแบบนี้ครับตู้มันจะเป็นแบบนี้แบบมีลายให้เลือกลายแบบไหนผิวสภาพก็จะคล้ายๆกันทุกคนแต่ว่ามันจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันนี้มันคือ
โฟเมก้าเขาเรียกโฟเมก้า
เขา มันไม่ใช่ไม้จริงเหรอ
มันไม่ใช่ไม้จริงมันเป็นโฟเมก้าที่แบบว่าทนน้ำกว่าไม้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะอยากได้ลายเพราะว่าไม้จริงแล้วมันเป็นลายลายเดิมลายเดียวกันแล้วแต่จะเปลี่ยนสีแต่เนี้ยเขาจะมี
อืม
texture แบบ
นี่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 เป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยเห็นปะมันจะเป็น texture ลายที่แบบเราไม่ต้องไปนั่งทำเองอ่ะอันนี้คือเขาสร้างมาให้มันเป็นเหมือนไม้
อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่ไม้จริงเหรอ
อันนี้ก็ไม่ใช่ไม้จริงนี่ก็โฟเมก้าแต่ว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นไม้จริงพวกตรงเนี้ยก็คือจะเป็นไม้จริง
นี่นี่
แล้วก็ก็แค่เหมือนกับแบบแต่งตัวให้น้อง
ข้างนอก
ข้างนอก
มันคือโฟเมก้าที่คล้ายไม้
ใช่
อุ้ยแล้วมีนี่ด้วยครับ
เขาเรียกว่า
นับถือโจลงเอ้ยจูลง
ใคร
ไอ้กวนอู
เฮ้ยเราเราทำกับข้าวตรงนี้ได้เลยป่ะพี่
อ๋อ
ต้องพักเซียนหลัง
มีครัวนอก
หิวแล้วอ่ะ
มา
ดูได้ไหมขออนุญาตดูได้ไหมครับ
อุ้ย เขามีกับข้าวด้วยป่ะ
น้ำพริกปลาทูเฮียจะทำอะไรเฮียคิดดีๆก่อนว่าแต่ไข่อยู่ไหน
อุ้ย แล้วนี่ห้องอะไรบอล
ห้องยาย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
อยู่ป่ะ
จำไม่ได้อยู่ดิ
อ๋อโอเคเราเราเราจะจะไม่ยุ่งเราเราจะไม่ยุ่งอุ้ย
ต้องถอยหลังขึ้นไปนะจ๊ะ
ไอ้เบฟสบายแล้วว่ะ
อะไรอะไร
โอ้โห
ไอ้เบฟสบายแล้วว่ะ
อุ้ยว้าว
อุ้ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้มีคาเวียร์อย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ใบหม่อนปะ
ไม่ใช่
ใบหม่อนหรือว่าใบ
เบอร์รี่
เหมือนคาเวียร์เลย
ไม่ใช่ของเราเหรอ
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าของคนงานเขาเราอาจจะกินเยอะไม่ได้
เฮ้ย
ไม่
ออนฝั่งนี้เขาได้ปะ
ได้
มันคืออะไรวะ
เอาเลย
ลึกลับมาก
โอ้
อุ้ยเขามีเขามีตา
ยพี่เป็ด
อุ้ย
โรงเรียนด้วยนะ
มึงให้พนักทีมงานพนักงานมึง ตรวจตรวจตับบ้างนะ
ไม่กูบอกแล้วว่าอันนี้คือที่เพาะชำของแม่กู
พ่อจำดูดิยังเหลืออยู่เลยนะ
ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเก็บของห้องนี้คืออะไรบอล
นี่ของพี่เองห้องนี้ห้องน้ำ
อ๋อ
เปิดไฟดิ
มันดูเริ่มลึกลับขึ้นมาแล้ว
อาบน้ำได้ครับตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำไว้อาบตรงอาบน้ำก็สมมติอาบน้ำเสร็จจะไม่บินมาปุ๊บออกมาปั๊บเปิดมาปั๊บเราจะเจอกระจกแล้วก็เอ้ย
ใจตัวเอง
ก็เจอกระจกก็แบบมาข้างกระจกแล้วแอคหน่อยสะอาดหรือยังเอ้ยอะไรยังอันนี้ก็เป็นเป็นสวัสดิการที่นี่
หรอวะ
อันนี้มึงก็ทำเหรอ
ทำรับทำกระจกอืม
ที่บ้านก็ทำเหรอ อันนี้ก็เป็นกระจกแบบเปิดนี่เลยทุกคน
ใช่ใช่
แบบกระจกกระจกอ่ะ
มันก็จะทำเป็นกระจกห้องน้ำหรือว่าอยากจะเป็นกระจกประตูกระจกอย่างไรก็ได้
ประมาณนะครับอันนี้นะชั้นหนึ่งเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปลองดูชั้นสองกันดีกว่าจริงๆจริงๆมีหลังบ้านนะแต่หลังบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันเราเรารอรอรอนี้ อุ้ยแล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเหรอ
ที่นั่งชิล
ทำไมมันเหมือนจะมันไม่แข็งแรงเลยบอล
มันอยู่มาแล้วสิบกว่าปี
เหรอ แต่ก่อนมึงนอนห้องไหนอันนี้นี่คือห้องมึงสมัยก่อนเหรอ
ไหนวะเออห้องนี้กูไม่อยู่แล้วก็คือปล่อยโล่ง
เฮ้ยออนทำไมทำไมมันดูไม่ค่อยนี่วะ
นี่ไง นอนได้เออกระโดดกระโดดเล่นประจำเมื่อก่อนน่ะ
เหรอ มึงเคยนอนจริงเหรอ ตัวเท่าไหน
ตัวประมาณเนี้ย
อ่ะแต่มึงดูตัวกูตอนนี้กับตัวมึงตอนนั้นดิ
มึงก็โตแล้วอยากกระโดดเล่นได้ไหมล่ะ
เฮ้ย มันดูเฮ้ยพี่ว่าอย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 ่ากระจายน้ำหนักอ่ะ
ผมว่าเราต้องนอนกันคนละมุมอ่ะพี่จริงๆนะ
เออดูเสื้อผ้าเก่าวะออน
เออ
เฮ้ยชอบคำคมอ่ะ
ไหนวะ
นี่นี่นี่
ความคิด
ที่เหมือนนิยายสักวัน
ที่เหมือนนิยาย สักวันต้องเป็นความจริงเย่
ต้องกลาย
เฮ้ย
อ๋อต้องกลายเป็นจริง
ต้องกลายเป็นความจริง ไม่มี
เสียงแบบ
อุ๊ยมีถุงปูนไว้โบกด้วย
อันนี้คือนอนห้องนี้ได้เหรอ
กระจกเยอะ ล็อกให้เขา
เฮ้ยไอออฟอย่าเดินมาแถวนี้เยอะดิ
เฮ้ย
แล้วแต่แต่ตอน
ได้พี่ออด
แล้วแต่ว่าจริงๆ
กลัวดีนะ
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆมันมีห้องเยอะคนแต่ว่า
เขาอยู่มีคนอยู่
ตอนนี้น่าจะมีคนอยู่ใช่ปะ
มีใช่มีคนอยู่
ยุห้องเลยปะ
ใช่ใช่ใช่
เดินเดินไปได้ปะ
เดินได้
มีมีจริงๆคือ
นี่ก็จะเป็นแบ่งซ้ายขวา อย่างนี้แล้วก็จะมีแบบห้องมีคนอยู่
มันเหมือนแคมป์คนงาน
ใช่
ออกมาฝั่งนี้ได้
ไหนอะ
โอ้โหออนมึงระวังทุกคนทุกคนทุกคน
อ๋อมันคือนี่
มันมันคือทางเข้าข้างล่าง
มันคือทางเข้าจากข้างนอกขึ้นไปฝั่งนั้นได้เฮ้ยโคตรเจ๋งเมื่อก่อนไม่มีนะ
เอาโอเค
คนงานที่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าห้องนี้คือห้องที่แบ่งแยกชนชั้น
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีพรมข้างหน้า
เขาล็อก
และข้างหน้ามีไฟ
เขาล็อก
เอ้าห้องวี
แล้วเขาออกไงเลย ไม่เขาโดนเพื่อนแกล้งหรอก
ดูดีอยู่ข้างในอ่ะ
มัน
วันนี้ทุกคนต้องนอนห้องนี้
เวอร์นะเอางี้เราเจอโต๊ะสองตัว
ใช่โต๊ะ
โต๊ะนั้นนอนได้ไอออนไม่ได้นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวมันนอนกลับบ้านเพราะมัน
หนีกลับบ้านอยู่แล้ว
อ่าเพราะว่าเพราะตรงนี้มันใกล้บ้านบ้านบ้านใหม่มันเขาโดนอ่ะตรงข้างล่างอ่ะมีโต๊ะสองตัวอันนั้นอ่ะก็คืออย่างละคนห้องทำงานพี่ก็นอนได้คนหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าพี่ว่าต้องมีคนหนึ่งนอนที่นี่
พี่มองผมไหม
เล่นเกมกันดีกว่า
เอ้ยใครชนะได้เลือกที่นอน
หนึ่ง
คืออะไรไม่รู้สองอ่ะสอง
อ้าว
สาม
สี่
อ่ะโอเคเบบ
อันนี้เกมเริ่มแล้วเหรอ
เกมเริ่มแล้วมันชุลหุกไปปะล่ะมันไม่ทันปะล่ะ
โอเค
ใช่พี่
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
อ่าอ้าวไอออนไอเบไอออฟ
อ้าว
เอางี้ยืนใหม่เลยเอาพร้อมกันเลย
อ่ะเอาไง
ตั้งกล้องได้ปะ
มุดลงเลย เน็ตหมดปะ
ยี่น่ากลัวทุกคนเฮ้ยไปเล่นข้างล่างดีกว่า
น่ากลัวชิบหาย
แล้ววินเป็นคนเจอ
ฮะวินเจอมาเหรอ
ผมเจอ
มึงเจออะไรวะ
ผมมาก่อนพวกพี่ พวกพี่ยังไม่มา
เออ
ผมก็มาเก็บ insert
เออ
แล้วผมก็ไล่เก็บไล่เก็บมาจนถึงห้องนี้
เออ
ไม่มีอะไรนะข้างล่างไม่มีอะไรเลย
เออเออ
อืม
มันเอาอีกแล้วกล้อง
มันเป็นกล้องมันหลอนเหรอ
กรอบโฟกัสอะมันขึ้นข้างตู้แล้วสูงกว่าตู้ แล้วเป็นหน้าใหญ่ๆกรอบใหญ่
คิดไปเองมึงกลัว
ไม่ได้กลัว
มึงกลัวเอางี้อ่ะงั้นไอโดจะเป็นกล้องเลย
หูนี่
อ๋อกูรู้แล้วกูไม่นอนโด
อ๋อเออเออเออไอโดเลย
โดไป โดไป
เอาไอแอนก็นอน
พี่ถือไฟเองได้ไป
ถ้าเกิดคนชนอ่ะมีด้วยกันกี่คนอ่ะ
อืม
เริ่ม
ปล่อยยิงฉุบกัน
โอเค
เล่นตาเดียวนะแพ้คือแพ้เลยแบบเมื่อกี้หนึ่งปุ๊บกลายเป็นแบบฟ้าพิมพ์ต้องเป่าฉุบกันแล้วหาคนแพ้เลยนะ
ได้พี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง โอ
อ้าว
เค
เราเจอกรอบนะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
จะร้องไห้
เป่ายิงฉุบ
มีอีกแล้วเหรอ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้านอนกับออรานตอนแรกกะให้ฟ้าอยู่นี่แต่ว่าเฮ้ยเอาไอวินกับไอโดอยู่ดีกว่าสนุกกว่าก็ตอนแรกแค่นอนแต่วันนี้ก็นอนถ่ายแล้วกันเผื่อเจอ
โอเค
เนี่ย
โอเค
แต่ผมเจอไปแล้วนะ
อ่ะจะพูดทำไมเนี่ย
เอางี้
ครับพี่
นอนไม่นอนอีกเรื่องนึงแล้วกันแต่ว่าอยากให้ลองอยู่ห้องนี้ก่อนดีกว่า
ได้เดี๋ยวไปอยู่เป็นเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อนดิอ้าวผมไม่แพ้เกมครับมีไอโฟนป่ะ
ตั้งกล้องโทรศัพท์เลย
เอาไอเอาโทรศัพท์กับโทรศัพท์มันชอบจับอะไรแบบหลอนๆได้ไม่ได้
พี่โทรหาคนผลิตเลย
พี่ออนเคยอยู่แล้ว
เออมึงเป็นคนเรียกกูเนี่ยออฟมึงเรียกกูดิตรงเนี้ยวินรู้ดิเนี่ยเรียกได้เนี่ยเรียกได้
เออใช่พี่เรียกได้
ออฟจะนอนแล้วนะครับ
เนี่ย พวกมันเจอมาแล้ว
มันไม่มี
เอ็งเห็นปะตอนนี้พวกนี้เจอแล้วแบบวิ่งมาปุ๊บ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 
ใช่หนูหนูได้ยินเสียงเพราะหนูทำงานอยู่
เจอ
วิ่งสามคนเลยวิ่งจุดมาที่หน้าบ้านอ่ะ
ไม่พี่พี่เบลเขาเล่าให้ฟังก่อนเขาบอกว่ามัน ห้องนี้มันมีแล้วก็เป็นผู้ชายสูงๆแล้วพี่วินก็บอกว่ากรอบโฟกัสมันอยู่สูง เป็นคนสูง
อุ้ย
เอางี้เดี๋ยวลองอยู่ครึ่งชั่วโมงให้พี่ได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปทำข้าวกินถ้าอยู่ไม่ไม่บ่อยก็บอกเดี๋ยวนอนด้วยกันข้างล่าง
โอเค
แต่แต่ลองอยู่ให้พี่ก่อน
ลองดูลองดู
เราลองอยู่ครึ่งชั่วโมงหาให้พี่ก่อนว่ามีอะไรไหม
ห้าห้าได้ไหม
ห้าชั่วโมงเลยเหรอ
ห้านาทีได้ไหม
ครึ่งชั่วโมงมึงลองนั่งนี้ลองนั่ง เนี่ยแล้วก็แล้วก็ตั้งตั้งกล้อง โอเคสบายอ่ะไปเลยพวกเรา
ไปกันแล้วเจอกัน เข้ามุมก่อนมาเลย ขอบคุณผมเลย มีคนที่ พี่ขออยู่คนเดียวสักแป๊บผมไม่กล้าพูดอ่ะผมค่อยพูดตอนออกไปแล้วกัน
นี่แล้วแล้วตรงนี้เป็นที่นอนของเราเนี่ย มันไม่ร้อนนะ
อากาศเย็นเลยฝนตก
เออเออวันนี้ฝนตกเลยแล้วก็ข้างหลังตรงนี้มันเป็นแม่น้ำจริงๆจริงๆไม่ต้องห้องนี้ไม่ต้องก็ได้นะแต่ถ้านอนก็ได้อ่ะมีแอร์ป่ะ
มีแอร์เสีย
เอาพัดลมมาได้ก่อน
ได้
นี่ทุกคน มีพัดลมรอดตาแล้ว มีพัดลมก็เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองแล้วมีตรงนี้ทุกคนตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเปิดตู้เย็นค้างไว้ให้แอร์มันออก สบาย จริงๆผมก็บอกมาตั้งปูนี่นอนเลยก็ได้นะเย็นแต่ว่าอันนี้ก็โอเค
เจ้าของขำแห้ง
สบายครับไหนๆก็ไหนๆให้เจ้าของบ้านเขาทำไข่ให้เรากินก่อนพอดีว่ายังไม่ได้กินข้าวมาครับวันก่อนนอนเดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับ อะไรวะ
น้อง
น้องคางคก
น้องจะโดดใส่กู
ไม่โดนหรอกมันมันตัวจริงเหรอวะ
ตัวจริง ยาเดี๋ยวมันกระโดดใส่กู จริง
ใช่เหรอ
เออ
ผมได้ยินเสียงตู้สองครั้ง ผมไม่กล้าเดินไปไหนเลยครับตอนนี้ ขอนั่งอยู่ตรงนี้แหละไม่เดินเพราะว่าพื้นมันก็โยกด้วย พื้นมันโยกเพราะว่ามันเก่าพื้นมันเก่ามาก
ระหว่างรอ ทำอาหารครับมันนี่ดีกว่า เราหาที่เอ้ย แค่นอนนี่ไง ฟ้า อ๋อคนคนตกใจ
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินคนคน
โอเค คำว่าอะไร
อะไร
โอเค
คนไปก่อน
คนคน
แล้วก็มานี่เลยโอ้ตรงนี้ไม่ดียุงเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงตรงนี้นอนไม่ได้ครับผมว่าในบ้านตอบโจทย์สุด
แต่ห้องอื่นยังมีคนอยู่นะห้องข้างๆมันเป็นห้องที่แบบว่า อะไรอะที่เหมือนมีอะไรขยับห้องนี้วินวินโดนัทใจแอนเขาบอกเขาเห็นอะไรแปลกๆอันนี้ผมระแวงตู้มากมันขยับผมไม่กล้าไปดู เฮีย เฮีย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ครับ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ ผมไม่กล้าไปเปิดอ่ะเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในตู้อ่ะทุกคนกลัวแล้วครับ ไม่ได้ลบหลู่แล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่เล่นนะ
แล้วไฟเปิดอย่างนี้เลยเหรอวะ
เออรอไปก่อนรอไปก่อน
แม่แม่กูด่าแล้ว
พี่เป็ด
แค่นี้ร้านเอาไว้เจอแค่นี้ครับแล้วก็จริงๆอ่ะถ้ามีแบบผงชูรสนิดหน่อยคืออร่อยเลยแต่ว่าไม่มีครับแค่นี้พอ ลองเทสก่อนว่าได้หรือยัง
เก่ง
ได้แล้วครับ
นะ
ไม่อร่อยละ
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 อ้าวบางสูตรสูตรมาเขาบอกว่าอย่าน้ำมันร้อนไม่ดี
ทำไมมีเหตุผลไหม
ไม่มี
ออกเลยได้ป่าวะคือผมไม่อยากอยู่แล้วอ่ะพี่ผมไม่ไอ้นี่แล้วอ่ะพี่เป็ด ตู้มันขยับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ใครวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรโอ้พี่ หัวใจกับวายพี่
เอ้า
มันไม่ได้อ้าว
เขาไปอยู่ในตู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เอาเหรอ
ดูที่แม่งนอนแม่งนอนสบายจริง
นอนสบายเลยป่ะ
ในตู้นะ
เอาแล้วออฟลงมาทำไมอ่ะ
ตกใจพี่เบสเมื่อกี้
แล้วลงเลยจะอยู่ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เจอตู้ขยับได้
ไอ้เบฟไง
เราก็เพิ่งมาบอกไง
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วไปนอนได้ดิ
เออ
เอาแล้วให้นอนข้างล่างนอนข้างล่างนอนข้างล่างแล้ว
พี่มันไม่ใช่ออมเล็ต
ไข่ม้วนเลย
ออฟใครจะมึงใส่อะไรบ้าง
ใส่ใจอย่างเดียว
เอาดีๆตอนนี้ไปอยู่ห้องนู้น
อ๋อมีรสดีไหมครับ
แต่ถ้าไม่มีรสดีล่ะ
ก็น้ำปลาครับ
กับอะไร
กับผงชูรสครับ
แต่ถ้าไม่มีผงชูรสนะ
ก็น้ำปลาอย่างเดียว
น้ำปลาอย่างเดียว
พริกพริกพริก
ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
กูจะกินเกรียมๆก็เกี่ยวของมึงดิ
แล้วกูกินกับใครอ่ะ อ้าวอันนี้ไม่เกี่ยวกูใช่ไหม
เออ
กินคนเดียวเหงาแน่
ไม่เหงาหรอกไอ้กินคนเดียวก็อิ่มดิหิวอ่ะก่อนใช้แล้วไงเดี๋ยวใส่รีอยู่ด้วยเอารีไปเก็บก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวกินพร้อมกันเดี๋ยวกินพร้อมกัน
ขอหนึ่ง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 
เฮ้ย
ขอหนึ่งขอหนึ่ง ผมห้ามแล้ว ห้ามแล้ว
วิ่งไปทำอะไรมา
ใช่ออกดี เนี่ย
พวกมึงไปนอนแล้ว
เอาเงี้ยข้างบนอ่ะ
นอนไม่นอนไม่ได้
ฝุ่นเยอะตอนนี้เราเดี๋ยว
พี่ออนกับฟ้าก็ได้
ไม่เอาเดี๋ยวให้ออนกลับบ้านไปเพราะว่าบ้านออนใกล้ๆฟ้าเราออนก็ได้แล้วเดี๋ยวเรานี่กันไปเอ้ยแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าออนมีบ้านอยู่ที่นครสวรรค์เป็นแบบ
บ้านสวน
ถ้าอยากให้ไปคอมเมนต์บอกมาครับด่วน
ไปดิเดี๋ยวจะให้อยู่แบบลำ
มีมีอะไรมั่ง
ต้องการอะไรอ่ะ
กูไม่รู้ไงมีอะไรมั่ง
ก็มีแต่ว่ามันอยู่คนละที่คือจะมีบ้านบ้านญาติเป็นที่ใหญ่
ๆแล้วไปแล้วมีได้ความสนุกอะไรจากบ้านตรงนั้นวะ
สวนไม่สวนอะไรพี่
สวนที่แม่พี่ปลูกขึ้นมาสวนแบบ
ก็บ้านแม่ สวนลุงมึงปลูกบางบ้านแม่
เอางี้ครับทุกคนผมว่าพูด ให้อธิบายหรือวาดรูปมันก็คงไม่เห็นภาพหรอกครับ
มีมีมะม่วงแล้วก็มี
ไอ้ข้างหน้าก็มีมะม่วง
ใครอยากให้ไปคอมเมนต์มา
ก็มีมะม่วง
เออเอา spoil นิดนึง
มีอะไรที่ที่นี่ไม่มี
เอาทีเด็ดเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่น่าสนุกเลยสำหรับวันนี้ไม่เอามาเรื่องสกายต้องเพลาครับเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน
เป็ด อนันเป็ด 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 yeah.